สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะฮะทุกท่านกันเลยอ่ะวันนี้ก็มีหวยรัฐบาลด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะในทุกๆหวยแล้วกันนะครับสำหรับในสรุปหวยรัฐบาลนะครับก็ให้ไปแล้วนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ถูกหวยทั้งวันเลยเด้อนะครับเนาะวันนี้นะครับใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยนะครับที่โชคดีนะไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะฮะเรื่องแบบนี้ใช่ว่านะฮะจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้ไปเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับบางงวดผมให้ไปไม่ถูกสลับไปไม่ถูกสมาชิกก็นำไปจับ ก็ถูกกันไปหลายๆท่านนะครับเนาะตามดวงเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าโชคดีจากหวยไทยแล้วนะฮะหวยลาวอาจจะไม่ต้องจับก็ได้นะครับเนาะ สรุปลาวงวดที่แล้วนะครับก็เข้าไปในที่ใน09ตรงๆเลยนะครับเนาะใน09ตรงๆนะเน้นๆให้ใน8คู่นะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นสมาชิกนะฮะเนาะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันเนาะสำหรับในวันนี้นะขอให้เข้าตรงๆนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดติดตามกระดิ่งอยู่แล้วนะครับในคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือจะนำเลขฝันนะฮะไปจับนะครับก็ที่ไปนอนนครพนมนะฮะก็ฝันนะฮะฝันห้องที่ไปอยู่นะฮะเนาะเหมือนเรื่องเล่าในเรื่องโกสเลยนะฮะเปิดประตูเข้าไปกลิ่นอับเข้ามาเลยนะเหมือนห้องไม่ได้เปิดใช้มานานมากๆเลยนะฮะมันมีกลิ่นอับนะแล้วห้องมันก็เป็นห้องริมด้วยห้องสุดท้ายด้วยนะครับเนาะเป็นห้องสุดท้ายด้วยห้องเบอร์6นะครับเนาะ นะห้องสุดท้ายด้วยเข้าไปข้างในกระจกแตกด้วยเนาะกระจกร้าวมันแตกเหมือนโดนอะไรนี่แหละแล้วเขาก็เอานะครับเทปใสนะครับเนาะแปะติดไว้เฉยไม่ได้เปลี่ยนกระจกนะครับก็มันเป็นผ้าม่านบังอยู่เนาะฝั่งนี้มันจะเป็นกระจกนะครับเนาะ เปิดประตูเข้าไปฝั่งนี้จะเป็นกระจกนะครับกระจกยาวเลยนะครับทั้งแถบนะแล้วก็มีผ้าม่าน สี ดำๆบังอยู่นะฮะนะเป็นกระจกนะบังกระจกไว้อยู่นะผมไปเปิดผ้าม่านดูอ่ะกระจกมันแตกนะครับเนาะทำไมไม่เปลี่ยนนะฮะแล้วก็ผ้าม่านนี่ดูเหมือนไม่ได้ซักมานานมากเลยนะมีรอยเปื้อนรอยดำนะฮะเนาะมันเป็นผ้าม่านสีดำๆมันก็เป็น สีขาวๆไปจับมันก็เป็นนะครับรอยสีขาวๆเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะก็ ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเนาะห้องน้ำประตูก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่นะครับเนาะส่วนน้ำก็หยดหยดติ้ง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 เลยนะสงสัยนะว่าคงจะไม่มีคนพักนะครับในห้องนี้มานานแล้วนะครับเนาะอ่ะก็ตอนไปดูพญานาคเสร็จนะครับเนาะอ่ะไปดูไหลเรือไฟเนาะเสร็จนะฮะก็กลับมานอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะกลับเข้าห้อง นะครับก็นอนนั่นแหละนะก่อนนอนก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับเนาะขอให้นอนหลับฝันดีนะครับนั่นแหละฝันนะครับเนาะฝันในคืนนั้นเลยนะฮะเนาะฝันว่านะครับน้องหมาที่ผมเลี้ยงไว้นี่แหละนะครับเหมือนจะอ้วกออกมานะฮะเนาะ อ้วกออกมาเป็นหนอนนะฮะอ้วกออกมาเป็นหนอนแล้ว ก็เป็นหนอนประมาณเท่านี้แหละนะครับเนาะ พอดูว่ามันเป็นหนอนเสร็จนะครับเนาะก็เอาไปไปมาๆนะฮะจากที่เป็นหนอนอยู่ก็เป็นผีเสื้อนะฮะเนาะเป็นผีเสื้อแล้วก็บินอยู่นะครับแล้วก็ในความฝันนั่นแหละนะครับในความฝันก็เลยเหมือนว่าจะมีคนเคยพูดว่าถ้ามันออกมาเป็นผีเสื้อแบบเนี้ยนะครับจะอธิษฐานขอพรได้1ข้อนะครับเนาะ นะฮะผมก็อธิษฐานขอพรเนาะเพราะว่ามันออกมาเป็นผีเสื้อนะครับเนาะอันนี้ในความฝันนะครับเนาะแต่ไม่รู้ความเป็นจริงนี่ไม่รู้อธิษฐานแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเนาะนะฮะแต่ไม่รู้ว่าฝันดีหรือฝันไม่ดีเนาะฝันแบบนี้นะครับก็อธิษฐานนะก็ไป ผีเสื้อก็บินไปของเขานะฮะเนาะพอดีเขาก็บินผีเสื้อบินไปตรงที่เขาออกมาจากหนอนนั่นแหละนะครับบินไปปุ๊บทีนี้ผมจะหาอะไรมาจับไว้นี่แหละนะครับพอไปหาปุ๊บกลับมาหันมามองอีกทีนะฮะก็ไม่มีนะครับเนาะก็หายไปแล้วผีเสื้อนะครับเนาะเหลือแต่หนอนนั่นแหละนะครับหนอนก็นิ่งนะฮะเนาะนะครับก็เนี่ยแหละนะในความฝันนะฮะตีเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับก็ห้องริมสุดเลยนะฮะห้องเบอร์6นะฮะห้องเบอร์6 6ตัวเดียวนะวันนี้จะมี6หรือเปล่านะครับทั้งหวยลาวแล้วก็หวยไทยนะจะมี6หรือเปล่านะฮะหรืออาจจะเป็นเลขเกี่ยวกับอายุผมเนาะก็เข้า3 4 3 5นะครับลองดูแล้วกันนะครับเผื่อจะมีโชคกับเลขความฝันนะใครตีหวยแม่นๆนะตีหวยในเลขไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเนาะอ่ะส่วนในหวยลาวพัฒนานะครับวันนี้นะครับก็วันที่1นะเริ่มต้นนะเริ่มต้นเดือน นี้นะครับ งวดแรกนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะก็เริ่มต้นเข้าหน้าหนาวกันแล้วนะครับเนาะอ่ะลองดูว่าจะหนาวไหมวันนี้นะครับเลขจะออกเลขไหนนะครับให้ไปนะครับในที่ในเด่น6 8 9เด่น6เด่น8เด่น9นะครับเนาะนำไปซื้อเลยนะฮะเนาะ6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะอาจจะเลือกเอา6หรือเลือกเอา9นะงวดที่แล้วผมชอบ6เนาะ มันพลิกกลับหัวไปเป็น9นะครับเนาะชอบ6ตัวเดียวเลยงวดที่แล้ววันนี้ก็เลือกเอากันตามดวงเลยแล้วกันนะครับจับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ใน6 7 6 4 6 6 4 2รอบที่บ่ออกดิ6 6นะครับ6 3 6 2นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน6 1เนี่ย ก็กลัวจะไปออกหวยไทยก่อนนะฮะเนาะเหมือนงวดก่อนๆนะครับ วันไหนมีหวยไทยออกเนี่ยมักจะไป ออกชุดของหวยลาวนะครับเนาะ กลัวจะไปออกหวยไทยก่อนหรือเกินนะถ้าออกหวยไทยแล้วหวยลาวไม่น่าจะมาเหมือนกันนะครับหลังๆนี้นะฮะเนาะในเด่น8นะครับก็เป็นที่ได้8 7 8 4 8 6 8 3 8 2นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน8 1เนาะ ก็ขอให้8มานะครับเนาะถ้า8มาก็ขอให้มีอยู่นี้แล้วกัน นะครับไม่แน่เลขดังที่เป็น8เนาะไม่8ไหนบ้างอ่ะ80 83เลยนะครับเนาะอาจจะมาออกหวยลาวก็ได้นะครับ ตัวกันนะครับตัวกัน กันไว้นะครับในที่ใน97 94 96 93 92นะครับแล้วก็จะเป็นในที่91เนี่ย หรือบางท่านอาจจะชอบ9คิดว่า9จะมาอีกก็จับไปแค่ใน6คู่นี้ก็ได้นะครับคนจะถูกซื้อ6คู่นี้ก็ถูกนะอย่าไปซื้อเยอะนะซื้อน้อยๆเนาะน้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับไปดู3ตัวนะครับ3ตัวนี้ก็จะเป็นในที่ใน2 6 1 9 6 4นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน9 6 6 3ตัวนะครับ3ตัว3ชุดแรก ก็ลองติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นแล้วกันเด้อนะฮะ3ตัวเพื่อฟุกนะฮะ อีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ใน8 9 9 9 8 6นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน3 9 7นะฮะ นี่ก็จะเป็นในชุดที่2นะฮะ ลองติดไว้น้อยนะครับน้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับขอให้โชคดีกันนะฮะทั้งหวยรัฐบาลแล้วก็หวยลาวพัฒนาในวันนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะขอให้เฮงปังใครที่ตีหวยแม่นๆเนาะเลขฝันนะยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเผื่อผมจะได้นำไปซื้อด้วยนะครับเนาะ ฝันแบบนี้นะว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับช่อง นะครับหวยลาวทุกๆท่านนะโชคดีเฮงๆปังๆนะครับก็หวังว่ามันจะไม่ไปออกในหวยไทยก่อนนะครับหวังว่ามันจะมาออกในหวยลาวนะครับเนาะเพราะว่าที่ผ่านๆมามันชอบเอาหวยลาวนะครับเนาะ ไปออกหวย ไทยก่อนนะครับเนาะถ้าหวยไทยไปออกก่อนแล้วหวยลาวไม่น่าจะมานะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับเนาะยังไงก็ขอให้แฟนๆหวยเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ